สวัสดีชาวโลกกันอีกแล้วครับ วันนี้มีอะไรมารีวิว นี่ Oppo Enco Buds Pro 2 Enco Buds 2 Pro พูดผิด <laughs> ตอนนี้หูฟังตัวใหม่จากทาง Oppo ที่มันใหม่เพราะว่ามันเขียนว่าวงเล็บว่า New อยู่ด้านหน้าเนาะในแอปแบบว่า Shopee Lazada มันเขียนวงเล็บว่า New อยู่ ก็แปลว่ามาใหม่นั่นเองนะ เราน่าจะเป็นช่องแรกๆ น่าเป็นช่องแรกเลยมั้งที่ทำแบบว่ารีวิวรุ่นนี้เนาะใน ที่เป็นคนไทยอ่ะที่รีวิวรุ่นนี้นะ ถ้าใครสนใจอยู่นะครับ อย่าลืมแชร์ไปให้เขาดูนะฮะเพื่อนๆสนใจกันอยู่ แกะกล่องมามีอะไรบ้าง นะ ตึ๊ด นี่ ในกล่องไม่มีอะไรแล้วนะ กล่องก็กล่องกระดาษ นะฮะธรรมดาไม่มีอะไรพิเศษ นะฮะ ตัวข้างในมีอะไรบ้าง ยกขึ้นมา มีจุกหูฟังนะไซส์ S กับไซส์ L เนาะก็คือใหญ่กับเล็ก ตัวกลางก็คืออยู่ที่หูฟังอยู่แล้ว แล้วก็มีคู่มือ ซึ่งแปลกมากคู่มือมีมา2เล่มแหละ มีคู่มือ2เล่ม นะฮะ ในนี้ก็ไม่มีอะไรนี้มีพลาสติกที่หุ้มตัวหูฟัง นะฮะ โอเค ส่วนตัวนี้คือตัวหูฟัง นี่คือตัวหูฟัง นะฮะ Oppo Enco Buds 2 Pro นะครับ นี่เลย แกะออกมาเป็นอย่างนี้ นะวัสดุของตัวพลาสติกที่ทำนี่ค่อนข้างดีนะ ดีเลย นะครับ หูฟังจะเป็น in-ear นะ แต่ว่าจะไม่ได้นี่ไม่ได้จุกอุดเข้าไปในหูมากนะ เป็น in-ear ที่ใส่สบายแบบว่า คล้ายๆก็ส่วนใหญ่อะ ไอพวก in-ear ที่มีก้านอะมีก้านอะมันจะใส่แล้วไม่ได้อุดหูเหมือนพวก in-ear ที่เป็นกลมๆเนาะ นะฮะ นี่เป็นอย่างนี้ ตัวหูฟังนะฮะพลาสติกจะเป็นผิวด้านนะแต่จะมีไอ้ตรงกลมๆเนี่ยเป็นผิวเงาเนาะที่ทัชสกรีน นะครับ เวลาใส่ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่างนี้นะ เห็นไหม การสั้นๆแค่นี้เองนะ ทำไมมันมีเสียงอะไร อ๋อ เสียงจากไงนี้ มันเชื่อมต่อเพลงไว้อยู่ นะฮะ พอดีใช้ไปแล้วแหละมาเดี๋ยวเราอ่านสเปคให้ฟังก่อน นะครับ สเปคนะ เดี๋ยวกัน เราซื้อมาจาก Lazada นะครับ ราคาขายนะ ตอนนี้ขายอยู่ 1,099 บาทนะ สเปคเป็นไงบ้าง ตัวนี้นะมาพร้อม driver ขนาดใหญ่พิเศษนะ 12.4 มิล ซึ่งค่อนข้างใหญ่นะ เพราะว่าตัวหูฟัง in-ear เนี่ย ส่วนใหญ่มันจะอยู่ประมาณ 6-7 มิลเนาะ หรือว่า 10 มิลอะไรประมาณนี้ แต่ว่าตัวนี้ใหญ่ถึง 12.4 เลย เพราะว่าอย่างเนี้ยเราเทียบกับ Soundcore ตัวเก่าที่เราใช้อยู่ Soundcore R50i เนาะ ตัวนี้ 10 มิลนะครับ ตัวนี้ driver ใหญ่กว่า นี่ไม่รู้ทำให้เสียงมันดีขึ้นหรืออะไรยังไงหรือเปล่านะฮะ แต่เดี๋ยวจะบอกว่าเสียงมันเป็นยังไงแล้วกันนะ แล้วก็ตัวนี้มีไมโครโฟนคู่เนาะ ตัดเสียงรบกวนด้วย AI เนาะทำให้แบบเวลาคุยเสียงค่อนข้างคมชัด ซึ่งผมมีอัดเสียงไว้ให้ดูละ เดี๋ยวจะใส่ให้ดูเนาะว่าเสียงของไมค์เป็นยังไงบ้าง ค่อนข้างชัดเลย ชัดแบบชัดมากเลย เพราะว่าที่เรานั่งอยู่ข้างนอกเนี่ย มันจะมีเสียงโมบาย เสียงนก เสียงอะไรเงี้ยเยอะเนาะ หน้าบ้านเรา เราอัดอยู่หน้าบ้าน <laughs> นะครับ แล้วก็ตอนนี้ใช้งานได้นานถึง 38 ชั่วโมง อันนี้รวมกล่องชาร์จนะฮะ แล้วก็กันน้ำ IP 55 กันได้ระดับแบบว่าใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ตากฝนเนี่ย หูฟังไม่เป็นไรเนาะ เพราะว่า IP5 กันฝนได้ กันน้ำล้างได้เลยนะฮะ แบบว่าเปิดก๊อกน้ำมือล้างมือเบาๆอ่ะล้างได้เนาะ แต่ว่าแนะนำว่าอย่าไปล้างฮะ <laughs> เพราะว่าการโดนน้ำมันไม่อยู่ในการรับประกันนะ ก็เหมือนกับมือถือแหละ มือถือทั่วไปก็อย่าง iPhone ก็ยังบอกว่ากันน้ำได้ IP68 แต่ว่าโดนน้ำเข้ามามันก็ไม่รับประกันอยู่ดี <laughs> นะฮะ ตัวนี้นะครับ มีอะไรอีกเขาบอกว่าดีไซน์การลดเสียงรบกวนจากลมเนาะ ก็คือทำให้แบบว่าเวลาเราโทรเนี่ย มันจะลดเสียงลมที่เข้ามากระแทกหูฟังเราเนาะ นะครับ แล้วก็หูฟังเสียงระดับเทพขนาดนั้นเลย หูฟังนี้ขับเคลื่อนโดย Dirac Audio Tuner อันนี้นี่ไม่รู้จักฮะ น่าจะเป็น อะไรอะ เกี่ยวกับวงการเครื่องเสียงไหม ไม่แน่ใจนะ แล้วก็ระบบเสียง Dolby Atmos เนาะนะครับก็ถ้าใครใช้คู่กับโทรศัพท์ Oppo เนี่ย มันจะเหมือน iPhone ด้วย ก็คืออย่างเช่นเวลาเราเปิดฝาข้างๆตัวกล่องไอ้ข้างๆอะไรนะ โทรศัพท์ Oppo อ่ะ มันจะขึ้นโชว์ว่ามีอุปกรณ์ใหม่เป็นหูฟังอ่ะขึ้นมานะ แต่ถ้าใครไม่ได้ใช้ Oppo ก็ใช้ได้เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราก็ต้องไปจับคู่ในตัวอะไรอ่ะบลูทูธเราเองเนาะ ก็คือมันจะชื่อว่า Oppo Enco Buds นั่นแหละ นะครับ ก็หูฟังใช้งานได้ต่อเนื่องสูงสุดแบบ 8 ชั่วโมงต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ก็คือ หูฟังตัวเดียวเนาะหูฟังใช้งานได้ 8 ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จกับเคสอะรวมกันได้ถึง 38 ชั่วโมงนั่นเองเนาะ ถ้าคุยโทรศัพท์ก็ใช้ได้ประมาณ 4 ชั่วโมงต่อเนื่องนะฮะ ประมาณนี้แล้วก็มี game mode ด้วยใช่มี game mode สามารถเปิดได้ในแอป หรือว่าจะเซตค่าให้มัน แตะสัมผัสแบบว่าแตะ สั่งงานจากตัวหูฟังก็ได้เนาะให้เปิด game mode นะครับ ตัวนี้เป็นบลูทูธ 5.3 นะ มีเสียงฟืดฟัดบ่อยหน่อยนะเพราะเป็นหวัดอยู่ เลย ประมาณนี้สเปคมันนะฮะ ก็คือสเปคดีแหละ สเปคค่อนข้างดีนะ แต่มันก็จะมีข้อติที่เรา ไม่ชอบ <laughs> ไม่ชอบนะ เอามาพูดเรื่องเสียงก่อน เสียงเป็นยังไงบ้างนะฮะ ตัวนี้นะ Oppo Enco Buds 2 เสียงถ้าเทียบกับตัว R50i ที่เราใช้เป็นตัวหลักอยู่ประจำเนาะ ก็คือ เสียงค่อนข้างดีเลย ถ้าเทียบกับตัวนี้นะ ไอตัวเนี้ย เทียบกันอะไอตัวนี้เสียงดีกว่า ผมว่าดีกว่าทุกย่านนะ แต่ว่าเสียงมันจะคนละโทนกัน ตัวนี้มันจะออกเป็นแบบ โทนสว่าง เขาเรียกว่าไงไม่รู้หรือเปล่าไม่รู้ แต่ก็คือโทนมันจะ bright ๆคล้ายๆกับใครเคยฟัง AirPods ไป เสียงมันจะประมาณแบบนั้นนะแต่ว่ามันจะ เหมือน AirPods ที่ ไงไม่ใช่เทียบกับ AirPods Pro นะ คล้ายๆ AirPods ธรรมดาที่เพิ่มเบสเข้ามาประมาณอย่างนั้นมั้ง พูดน่าจะใช่หรือเปล่าไม่แน่ใจ แต่ตัว R50 เนี่ยมันจะออกโทนอุ่น นะฮะ แล้วก็เบสตัวเนี้ย เบสตัวนี้จะมีความกระแทก กว่าไอตัว R50 ไอ R50 อะเบส หนักแต่มันจะออกนุ่ม ประมาณแบบว่ามันจะไม่ได้กระแทกเข้าอ่ะไอตัวนี้มันจะเขาเรียกว่าไงอ่ะ ภาษาคนที่เล่นเล่นพวกหูฟังน่าจะเรียกว่านี่ปะ เบสมัน เก็บตัวไวอ่ะ พูดไงดี เหมือนลงลึกกว่า ประมาณแบบนั้นแหละ แล้วก็เสียงร้องชัดกว่าตัวนี้ นะฮะ เสียงร้องของตัวนี้มันจะค่อนข้างจะชัดเจนกว่าตัวนี้นิดนึงเนาะ คือรู้สึกได้อ่ะ ถ้าถามว่าเสียงตัวไหนดีกว่ากันเนี่ย เสียงตัวนี้มันจะออกแนวดีกว่าแบบฟังเขาเรียกว่าไง เสียงจัดจ้านกว่า ตัวนี้มันจะออกแนวนุ่มๆแบบว่า ไงอ่ะ คนละโทนกัน ตัวนี้มันจะออกแบบว่าสว่าง นั่นแหละครับ นะแต่ก็ มันก็มีข้อที่เราไม่ชอบเลยอย่างหนึ่งก็คือ การสั่งงานมัน การสั่งงานตัวนี้ไม่สามารถปรับ เสียงจากตัวหูฟังได้ <laughs> ซึ่งอันนี้สำคัญสำหรับเราเนาะเพราะว่าเราชอบใช้หูฟังที่มันปรับ ที่มันแบบว่าสั่งงานแบบปรับลดเสียงขึ้นลงอ่ะได้จากหูฟังนั่นเองซึ่งตัวนี้ปรับไม่ได้ ตัวนี้สามารถโหลดแอปมาใช้ร่วมกันได้นะชื่อว่าHey Melody เนาะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปแอปไว้ตรงไหนไม่รู้อะสักที่หนึ่ง นะฮะไปโหลดมาใช้ได้ซึ่งปรับแต่งเพิ่มเติมได้แต่ว่า มันปรับเสียงไม่ได้ ก็เป็นข้อติซึ่งสำหรับเราเป็นข้อใหญ่ <laughs> คือถ้าใครไม่สนใจเรื่องการปรับเสียงก็ถือว่าดีอ่ะ นะฮะแต่สำหรับเราเราชอบแบบที่มันใช้งานได้ง่ายหน่อยหนึ่งนะฮะ คือเราจะปรับเสียงเราต้องไปกดที่โทรศัพท์เอาไงซึ่งก็ ไม่ค่อยสะดวกสำหรับเราเท่าไหร่เนาะ นะครับ แต่ถ้าเอาแค่เรื่องเสียงเนี่ยถ้าเทียบกับ R50 ตัวที่ใช้อยู่ประจำเนี่ย เสียงตัวนี้มันจะค่อนข้างดีกว่า นะครับ นะ แล้วมีอะไรอีก เสียงไมค์ นะเดี๋ยวเราอัดเสียงให้ฟัง นะครับ เสียงอัดไว้แล้ว ทดสอบเสียงนะจากSoundcore ไม่ใช่ Soundcore พูดผิด Oppo Enco Buds 2 นะฮะ อันนี้เป็นเสียงจากหูฟังนะมีเสียงรบกวนก็คือหน้าบ้านก็จะมีเสียงโมบายเสียงนกร้องเนาะแล้วก็เสียงพัดลมที่เป่าจากด้านหลังมานะฮะเสียงอันนี้ชัดหรือเปล่าแต่ผมดูเว็บเสียงเนี่ยค่อนข้างจะใหญ่อยู่นะ น่าจะเสียงชัดเดี๋ยวจะใส่ให้ฟังนะฮะ ประมาณนี้ เสียงเป็นยังไงบ้าง ก็ผมว่าชัดนะชัดเลยแหละค่อนข้างชัดเลยนะขนาดมีเสียงรบกวนค่อนข้างเยอะนะก็ถือว่าชัดอยู่นะฮะแต่เราไม่ได้ออกไปแบบว่า ไปถนนใหญ่แล้วไปแบบยืนข้างถนนไปคุยคงขี้เกียจออกไปอ่ะ <laughs> ใครจะไปยืนคุยข้างถนนเนาะ อัดหน้าบ้านก็พอแล้วหน้าบ้านก็มีเสียงรบกวนอยู่เหมือนกันพอสมควร ประมาณนี้นะครับ มีอะไรที่เราต้องพูดอีกปะ นึกไม่ออก ประมาณนี้แหละก็คืออธิบายเรื่องเสียงว่า ตัวนี้เสียงออกแนวโทนสว่างนะฮะ เบส เบสกระชับลงลึกคือเบสอ่ะมันจะตึบแบบว่า เรียกว่าหนึบกว่าเขาเรียกพูดไม่ถูกแต่ว่าไอ้ตัวเนี้ยเบสมันจะออกนุ่มๆแบบนวลๆกว่า ตัวนี้มันจะหนึบแล้วแบบว่าเหมือนแบบลงลึกอ่ะเหมือนมันจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบ นะฮะ ซึ่งถ้าใครชอบแบบ แนวนี้นะคือเสียงร้องชัด เสียงร้องค่อนข้างชัดแบบว่า นำออกมานิดนึงอ่ะ ก็ ตัวนี้ได้ นะเดี๋ยวเรา แปะพิกัดให้ที่ข้างล่างเหมือนเดิมนะฮะ นะเราน่าจะเป็นช่องแรกๆที่รีวิวนะถ้าไม่ผิดผมว่าใช่อาจจะเป็นช่องแรกด้วยซ้ำนะที่รีวิวในไทย นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe ใบมะกรูดให้ด้วยนะครับ ไปแล้วบ๊ายบาย <laughs> นะ รีวิว Oppo Enco Buds 2 Pro นะฮะ ถ้ามีเพื่อนคนไหนสนใจอยู่นะลองส่งลิงก์แชร์กันไปให้เขาดูครับเขาได้ตัดสินใจถูกว่าอ๋อประมาณนี้นะ มัน ถูกใจเขาหรือเปล่า มีข้อดีข้อเสียข้อเสียสำหรับเราเลยคือปรับเสียงไม่ได้นั่นแหละ <laughs> นะฮะแต่ข้อดีก็คือเสียงมันดีกว่า ค่อนข้างดีนะฮะ ไปแล้วครับบ๊ายบาย